สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่หมอไนซ์อีกครั้งหนึ่งสำหรับการทำนายดวงของชาวราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดลัคนากันย์ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจนะคะ ช่วงนี้แม่หมอไนซ์ที่เพจก็มีให้ติดตามดวงรายวันในทุกๆวัน สามารถเข้าไปเช็คดวงรายวันอัปเดตได้ในทุกๆวันนะคะ เอาละค่ะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ขอให้การทำนายดวงในครั้งนี้ถูกต้องแม่นยำ โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องของความรักทั้งคนที่ยังโสดและไม่โสด เรามาเริ่มกันเรื่องงานนะคะสำหรับชาวราศีกันย์หรือผู้ที่เกิดลัคนากันย์ มีโอกาสย้ายงานเปลี่ยนงาน ตรงนี้นะคะ คุณ มีความคิดที่จะแบบโยกย้ายเปลี่ยนแปลง งานนี้ไม่เหมาะกับคุณ งานนี้ยังไม่ได้ดั่งใจคุณ ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ ย้ายทันที เลิกทันทีนะคะ แต่ก็ยังมีโอกาสกลับไปหางานเก่า หรืองานที่เคยสมัครมาแล้ว อาจได้เรียกตัวคุณกลับไปสัมภาษณ์งานนะคะ ช่วงนี้ให้คุยกับเพื่อนๆเข้าไว้ ให้ปรับทุกข์กับเพื่อนๆ เพราะว่าเพื่อนเองก็มีส่วนสำคัญทำให้คุณหางานใหม่ได้นะคะ หรือว่าเป็น connection ของเพื่อนฝูงเราเองเนี่ยแหละ บริษัทนั้นเพื่อนเราอยู่ บริษัทนี้เพื่อนเราอยู่ แล้วก็ขอความช่วยเหลือกันไปนะคะ ดึงตัวกันให้ไปช่วยงานทำงาน แต่ตัวคุณเองก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วนะคะ ว่าจะก้าวออกจากจุดเดิมไหม เพื่อที่จะไปหาสิ่งใหม่ แต่ตัวคุณก็นะคะ ช่วงนี้อาจจะหายากนิดนึงสำหรับเรื่องของการงาน เนาะ อาจต้อง ดูดีๆก่อนนะคะ ถ้าอยากได้งานอยากเปลี่ยนงานอยากอะไรก็แล้วแต่ขอเข้าไว้ค่ะ ขอเข้าไว้ ไม่ว่าจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอ อะไรก็แล้วแต่ที่มองไม่เห็น หรือว่า ขอคนเป็นๆกันเนี่ยแหละนะคะ มีโอกาสได้งานที่ ต้องเดินทางหรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างชาติต่างภาษา ต่อมาเรื่องของการเงินในเดือนสิงหาคมนี้การเงินชาวราศีกันย์เป็นอย่างไร เรื่องของการเงินมีเงินเก็บ ไว้ใช้จ่าย แต่ตัวคุณเองก็ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลา ตัวคุณเองเรียกได้ว่าจะทำอะไรจะซื้ออะไรจะหาอะไรคิดแล้วคิดอีกระมัดระวังใครขับรถเอง ช่วงนี้อาจจะโดนล็อกล้อโดนใบสั่งได้นะคะ หรือการเงินสะดุดติดขัดทำให้ตัวคุณเอง มีภาระนะคะ ต้องใช้จ่ายจับจ่ายใช้สอยเงินเลย เรียกได้ว่ามีเงินแต่ก็ต้องเก็บไว้ใช้จ่ายตามจำเป็นในเดือนนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ราศีกันย์ลัคนากันย์ เดือนนี้ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปต้องค่อยๆใช้จ่ายนะคะสำหรับเรื่องของการเงินเพราะว่าการเงินมีเกณฑ์การสะดุดได้ ต่อมาเรื่องของความรักใครที่ยังโสดอยู่นะคะราศีกันย์ใครที่ยังโสดอยู่เรียกได้ว่าคนโสดถ้าคุยกับใครคุณก็ยังนึกถึงเรื่องเดิมเรื่องเก่าๆความหลังที่ตัวคุณเคยประสบพบเจอไม่ว่าจะหักหลังไม่ว่าจะผิดใจเจ็บช้ำน้ำใจนู่นนี่นั่นนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้ปล่อยวางค่ะใครที่ยังโสดต้องปล่อยวาง ค่อยๆค่อยๆถนอมน้ำใจตัวเองค่อยๆรักษาเยียวยาฮิวตัวเองหรือไม่ก็เก็บไว้นะคะใครทำอะไรคุณหรือว่าบอกเลยว่าช่วงนี้นี่ต้องให้ระวังเพศตรงข้ามอาจจะทำให้คุณ คิดเยอะคิดมากหรือทำร้ายแทงข้างหลังคุณได้นั่นเองนะคะตัวคุณเองในช่วงนี้โฟกัสเรื่องของการเงินมากกว่าเรื่องของหัวใจนั่นเองนะคะ เอาล่ะใครที่ไม่โสดแล้วนะคะมีคู่มีความรักมีแฟนแล้วช่วงนี้เรียกได้ว่าจะทำอะไรก่อนที่จะประสบความสำเร็จมีอุปสรรคเข้ามาก่อนแต่มันเหนื่อยตอนนี้สบายอนาคตนะคะแฟนคุณนี่เรียกได้ว่าตัวคุณเองเนี่ยกับแฟนเนี่ยคุณนี่แฟนอยากได้อะไรทำให้ทุกอย่างได้ทุกอย่างเนรมิตให้ทุกอย่างนะคะอารมณ์ความรู้สึกบางอย่างเหมือนถ้าคุณอยู่ไกลกันเนี่ยคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากเข้าไปใกล้จังเลยอยากเข้าไปอยู่ด้วยช่วงนี้มันอุปสรรคระหว่างเราเหลือเกินนะคะชีวิตรักตอนนี้เนาะบางคู่คุยกันแค่ตอนกลางคืนไม่ว่างนะคะแต่ยังรักกันดีนะคะส่วนความสัมพันธ์ความรู้สึกของคุณแฟนคุณแฟนคุณเป็นคนที่เตรียมพร้อมทุกๆอย่างนะคะ บอกเลยว่าเขา ดูรอบๆด้านรอบๆตัวเขาเป็นห่วงคุณมากๆเลยนะคะแต่เขาเองก็บอกเลยว่าเนี่ย นะคะได้ไพ่ขึ้นมาตัวเขาเองอ่ะจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะหรือไม่ช่วงนี้เขาก็ตั้งใจจะเปย์อะไรให้คุณใกล้ๆวันเกิดแล้วซะด้วยเนาะเขาก็สองจิตสองใจความสัมพันธ์คุณและเขานี่ค่ะได้ไพ่นางฟ้าขึ้นมายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะดีมากๆเลยเนาะตัวคุณเองช่วงนี้มีโอกาสมีเกณฑ์ในการที่จะได้ไป ไหว้พระขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือบางคนไหว้แบบออนไลน์กันเลยเนาะช่วงนี้ช่วงโควิดต้องขอให้ทุกคนทุกท่านระมัดระวัง ตัวเองมากๆเลยนะคะเอาล่ะเรามาดูเรื่องของโชคลาภกันดีกว่าว่าชาวราศีกันย์มีโชคลาภบ้างไหมเอ่ยโชคลาภของชาวราศีกันย์มาจากเด็กนะคะคนที่อายุน้อยกว่าเลขทะเบียนรถหรือเลขทะเบียนบ้านนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ทุกๆท่านเอาละค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอไนท์ในคลิปนี้ฝากเอาไว้ด้วยนะคะในอ้อมอกอ้อมใจขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่คอย support แม่หมอไนท์มาในทุกๆคลิปหรือว่าเพิ่งเคยเข้ามาดูก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลย สามารถติดตามในช่องทางที่แม่หมอไนซ์ขึ้นไว้ให้นะคะ ใครอยากจะเข้ามาเช็คดวงเข้ามาได้เลยค่ะ สามารถทักได้นะคะในแชทเพจหรือ LINE นะคะ เอาละค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ